สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับสอนทุกศุกร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมีเรื่องราวของการฝึกเปลี่ยนคีย์มาฝากกันนะครับ หรือว่า transpose นั่นเองนะครับ ก็จะต่อเนื่องกัน สาม อี พี เลยนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็จะเป็นการฝึกเปลี่ยนคีย์ที่เป็นทางคอร์ด ทู ไฟว์ วัน นะครับ แล้วก็ อี พี ที่ สอง ก็จะเกี่ยวกับการฝึก arpeggio อี พี ที่ สาม ก็จะเกี่ยวกับการฝึกคอร์ดเมโลดี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู อี พี แรกสำหรับวันนี้กันนะครับ ก็เป็นทางเดินคอร์ด ทู ไฟว์ วัน ของแต่ละคีย์นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนคีย์ไป หนึ่ง เสียงครึ่งนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากคีย์ C ก่อนนะครับ สมมติว่าคีย์ C ใช่ไหมครับ อ่า เราเริ่มจากคีย์ C ทู ไฟว์ วัน ของคีย์ C ก็จะเป็นคอร์ด D minor G แล้วก็ C นะครับ ใส่ tension ได้นะครับ D minor เซเว่น คอร์ด G เซเว่น คอร์ด C major เซเว่น คีย์แรกเรียบร้อยแล้วนะครับ คีย์ถัดไปเราเปลี่ยนไป หนึ่ง เสียงครึ่งใช่ไหมครับ โอเค ดูที่สายห้านะครับ C ไป D ตัวนี้ หนึ่ง เสียงใช่ไหมครับ อีกครึ่งเสียงก็จะเป็นตัวนี้ครับ ก็ได้เป็นคีย์ E flat นั่นเองนะครับ C D E แล้วก็ลดลงไปเป็น E flat นะครับ เราจะเรียกว่าเป็น minor third ก็ได้นะครับ ก็คือ flat สาม เปลี่ยนคีย์แบบนี้นะครับ คีย์ C ไปคีย์ E flat แต่ว่าขึ้นด้วยคอร์ดที่ สอง ห้า แล้วก็กลับมาคอร์ดหนึ่งนะครับ คอร์ดสองก็คือ F minor ใช่ไหมครับ ในคีย์ E flat แล้วก็ไปคอร์ดห้านะครับ dominant ตระกูล dominant ใส่ tension ได้ใช่ไหมครับ แล้วก็ไปคอร์ดหนึ่งก็คือคอร์ด E flat นะครับ โอเค คีย์แรกคีย์ C ใช่ไหมครับ ทู ไฟว์ วัน คีย์ที่สอง คีย์ E flat ครับ ทู ไฟว์ วัน เหมือนเดิมโอเคนะครับ ก็ฝึกคิดอย่างเงี้ยครับ เสร็จแล้วถัดไปก็ หนึ่ง เสียงครึ่งเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นคีย์ G flat นะครับ เป็นคีย์ G flat หรือว่าจะเรียกว่า F sharp ก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็เลื่อนออกไปข้างนอกหน่อยนะครับ ให้มันเล่นง่ายๆหน่อยนะครับ คีย์ G flat นะครับ ก็ขึ้นด้วยคอร์ดสองก็คือ A flat minor เซเว่น คอร์ด D flat เซเว่น นะครับ D flat ไนน์ ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ไปคอร์ดที่ หนึ่ง G flat major เซเว่น ครับ โอเค ทู ไฟว์ วัน ของคีย์ G flat นะครับ เสร็จแล้วไปคีย์ไหนต่อครับ คีย์ A ใช่ไหมครับ ตรงนี้ แต่ขึ้นด้วยคอร์ดสองก็คือ B minor E dominant เซเว่น แล้วก็คอร์ดหนึ่งคอร์ด A major เซเว่นนะครับ เสร็จแล้วไปคีย์ไหนครับ กลับมาคีย์เดิมแล้วนะครับ ก็คือเป็นคีย์ C แต่ขึ้นด้วยคอร์ดสอง คอร์ดห้า แล้วก็คอร์ดที่หนึ่งครับเนี่ยครับ ค่อยๆฝึกอย่างนี้นะครับ มันจะทำให้เราชินกับเสียงของ two five one แล้วก็ฝึกคิดด้วยว่าไปคีย์อะไรนะครับ เอาใหม่นะครับ คีย์ C เริ่มจากคีย์ C นะครับ two five one เสร็จแล้วไปคีย์ E flat ครับ G flat ครับ คีย์ A ครับ คีย์ C ครับ เห็นไหมครับ เราจะเริ่มจากคีย์อะไรก็ได้นะครับ สมมุติว่าวันนี้เราจะเริ่มจากคีย์ G คีย์ G ใช่ไหมครับ สอง ห้า หนึ่ง ของคีย์ G ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็ไป สอง ห้า หนึ่ง ของคีย์อะไรครับ B flat ใช่ไหมครับ C minor นะครับ เสร็จแล้วก็ไป สอง ห้า หนึ่ง ของคีย์อะไรครับ คีย์ D flat ใช่ไหมครับ นะครับ มันก็จะได้ฝึกเรื่อยๆ เสร็จแล้วก็ไป สอง ห้า หนึ่ง ของคีย์ E นะครับ พอ E เสร็จแล้วก็ไป สอง ห้า หนึ่ง ของคีย์ G กลับมาคีย์เดิมนะครับ นี่เห็นไหมครับ ยังไงลองเอาไปฝึกคิดฝึกทำดูนะครับ แล้วก็ลองเปลี่ยน position ของคอร์ดนะครับ ตัวนี้มีประโยชน์มากนะครับสำหรับการฝึกคิดในเรื่องของการเปลี่ยนคีย์หรือว่า transpose ในคอร์ด two five one ลองเอาไปฝึกคิดฝึกทำดูครับ สวัสดีครับ